เราไปดูกันโป้ง เตะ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 โป้งโดนว่ะ เตะ เตะลอยครับแล้วก็ใช้ skill ต่อถีบครับแล้วก็ใช้เตะบนอากาศสวย แล้วก็ใช้ ulti ครับผมชาร์จพลังแล้วก็ถีบซันจิในเวอร์ชัน
กล่าวสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับช่อง ZeroEx นะครับ ก่อนจะชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม
女の嘘は
ทำคลิปใหม่ๆให้ทุกคนดูนะครับ
許すのが男だ。
โอเคครับผมก็วันนี้เราจะมารีวิวตัวละครที่ชื่อซันจินะครับผมก็วันนี้เราจะมาทำการเล่นซันจิด้วยนะครับผมก็รีวิวซันจิด้วยนะครับผมก็โอเคครับผมก็วันนี้เราก็จะ
晩飯考えねえとな。
เล่นตัวละครซันจิแหละอย่างที่บอกไว้ก่อนหน้านี้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะทำการฝึกเล่นซันจิก่อนนะครับผม โอเคครับผมก็ไม่ใช่ซันจิตัวนี้นะทุกคนเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนตัวละครแป๊บหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นซันจิในเวอร์ชั่นที่ อัปเดตมาเป็นแบบชื่อเต็มของเขาก็คือวินสโมกซันจินะครับผมก็นี่ น่าจะเป็นช่วงเหมือนประมาณว่าตัวละครที่อยู่ในเวิร์ก น่าจะไป วาโนะแล้วนะผมคิดว่านะทุกคนโอเคครับผมก็ซันจิเดี๋ยวเราจะมาลอง skill แรกของซันจิก่อนนะครับผม skill แรกของซันจิก็จะเป็นการถีบ ถีบแล้วก็คือมันงัดเลยไงทุกคน ถีบอย่างนี้แล้วก็งัดโอเคมันจะใช้ skill ต่อเนื่องได้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมออกกันนี้กัน โอเคครับใช้ skill แล้วก็เตะเตะเตะแล้วก็เตะคือเตะลอยอ่ะ แล้วก็ประมาณนี้ถีบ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 แล้วก็ร่วงลงอย่างนี้ คือมันใช้ต่อเนื่องครับผมโอเคแล้วผมก็จะขึ้นมาบนอากาศได้ด้วยนะทุกคนเป็นโซนะครับผมโอเค ลงมาก่อนนะ โอเคครับผมก็เดี๋ยว skill ที่2กันเลยครับผม นี่ครับผม skill ที่2ครับจะหมุนเท้าเตะนะครับผมก็ มันสามารถใช้ต่อกันได้นะทุกคนอย่างเช่นเราใช้ skill ระยะนี้มันไม่โดนเรากดอีกรอบหนึ่ง ซันจิเขาจะ warp ไปนะครับผมโอเคครับผม โคตรเท่เลยนี่ อันนี้บนอากาศนะผมก็กลายเป็น เดี๋ยวผมลงก่อนนะทุกคน โอเคครับผม แล้วก็ skill ที่3ก็จะเป็นประมาณว่าใช้เท้าไฟนะครับผมแล้วก็กลายปุ้งอย่างนี้ครับผมพุ่งหานะครับทุกคน อย่างนี้นะครับประมาณนี้นะครับผมทุกคนโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดู skill ที่4กันเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวรอลงก่อนนะ โอเครอลงมาแล้วชาร์จก่อน กดปึ๊บ มา skill ที่4ก็จะเป็น อันนี้ต้องโดดขึ้นก่อนนะทุกคนมันต้องคือ skill ที่4ต้องโดด ขึ้นก่อนแล้วก็ แป๊บหนึ่งนะทุกคน โดดขึ้น รอให้มันเป็นหลอดไฟฟ้าเนี่ยเดี๋ยวขึ้นอย่างนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็กระโดดทิ่มอย่างนี้นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดู ulti ของซันจิกันนะครับ ถึงไหมเนี่ย โอเคครับผมเตะปาดไปครับผมแล้วก็เตะงัดขึ้น ตัวเป็นไฟแล้วก็ถีบโอ้ง แล้วก็เป็นไฟโอเคครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยว จะมี skill ที่แบบโดดขึ้นด้วยนะนี่ skill มันจะเปลี่ยนทันทีเลย โอเคผม skill ใช้ต่อเนื่องได้ครับเตะบนอากาศมันจะเปลี่ยนนะทุกคนปึ้ง เดี๋ยวเราลองมาเล่นแบบรัวๆกันนะทุกคนปั๊บเรากด ก่อนไว้ก่อนนะมา เดี๋ยวผมจะให้ลูฟี่เดินนะครับผมมา โอ้ อันนี้โชว์ให้ดูคนดูนะผมไม่รู้ว่าผมจะชนะได้หรือเปล่านะ เพราะว่ามันเป็นในเวทนี่ โอ้ อย่างเท่ เราเดินบนเดินชมจันทร์ได้นะครับทุกคน โอ้ นี่ครับผมท่าก็จะสเต็ปประมาณนี้แหละ โอเคครับผมนี่เรียบร้อยประมาณนี้นะครับทุกคนใช้โซได้ด้วยเดี๋ยวผมจะออกไป ลองเล่นดูนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวออกไป เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราฝึกเล่นแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไป เล่นกันนะครับผมโอเคครับผมก็เดี๋ยวผมจัดซันจิมาตัวแรกเลยนะครับผมตัวที่2ก็ ลูฟี่นะครับตัวที่3จะเป็นแชงคูนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนตัวนี้ก่อนนะโอเคครับผมประมาณนี้ เดี๋ยวขอเปลี่ยน ใครเปลี่ยนนี้เป็นมันโกรนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปกดเริ่มเกมเลยจับคู่ต่อสู้ว่าเราจะไปเจอคู่ต่อสู้แบบไหนนะครับ โอเคจับคู่มาได้แล้วเป็นที่เรียบร้อยครับผมโอเคมาครับซันจิเจอ คิริวนะครับผมแห่งสายฝนนะครับ มาเลยเราไปดูกันโป้ง เตะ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  โอ้โหดูดิทุกคน เกาะแตกครับทุกคน โอ้โดนว่ะ เตะ เตะลอยครับแล้วก็ใช้ skill ต่อเนื่องครับ โคตรเท่เลยทุกคนท่าเนี้ย โอ้โหสวยครับ ใช้โซได้นะทุกคน ทีมโอ้ยโดนอย่างเงี้ย แล้วก็ใช้ skill ต่อเนื่องปุ้งโอ้โคตรเท่อะ ฝั่งตรงข้ามนี่แทบจะไม่ได้เรียนโอ้โหสวยครับเก็บ1ครับผมทุกคนเรียบร้อยครับผมซันจิ มาซันจิเจอซันจิครับผมถีบยอดหน้ามันยังได้อยู่ คือตัวนี้คือโกงมากจริงๆทุกคนโดดทิ่มลงมา
โอ้ยโดนเงี้ยโดนหนวดดำโอ้โห เกินไปไหมอ่ะ แล้ววับไปหาแล้วก็เตะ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 ไม่รู้ว่าผมจะสามารถชนะได้ไหมทุกคนชนะ3เลยอ่ะ โดดขึ้นสูงๆเขาน่าจะไม่เห็นเรา อุ้ยอะไรอ่ะ โป้งโดน เตะครับเตะ โอ้ยอะไรอ่ะกดผิดกด skill ผิดอันเนี้ย อุ้ยสวย ปึ้มเตะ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  เตะครับเตะบนยอดฟ้า ตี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 แล้วก็เตะเตะต่อเนื่องครับทุกคนไปอุ้ยโดนอย่างเงี้ย โดนแล้วผมมาโดนแล้วโดนแล้ว โดนสกัดดาวรุ่ง ถีบครับแล้วก็ใช้เตะบนอากาศสวย แล้วก็ใช้อันตีเอาชาร์จพลังแล้วก็ถีบซันจิในเวอร์ชั่นที่เป็น สู้กับคาคุนะครับผมเรียบร้อยครับผมซันจิ มาครับซันจิในตอนที่กำลังเจอลูฟี่ใหม่ผมนะหวย โอ้โหซันจิเก็บซันจิในทุกเวอร์ชันเลยเนี่ยผมอะ จะเก่งไปแล้ว เดินชมจันทร์ อุ้ยโดนว่ะ อุ้ยโดนนะเอ้าโดนเยอะ วับ เตะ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 สวยสวยสวยอุ้ยโดนว่ะถอยก่อน อุ้ย อะไรล่ะครับทุกท่านอะไรอ่ะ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  หมุนเตะครับเตะครับ โอ้โหสวย คือโกงมากทุกคนตัวเนี้ยเอาจริง โดน อย่าเอ้ยเกือบโดนเลย อุ้ยโดนว่ะ โดนนะ โดนใช้อันตีอีกทีนึงครับผมปิดฉากครับผมเตะในซันจิในเวอร์ชั่นที่เจอลูฟี่ใหม่นะคน มาลูกถีบเนื้อย่างโอมเรียบร้อย จบไปแบบง่ายดายมากทุกคนโอเคครับผมก็ซันจิก็จะเป็นประมาณนี้นะผมก็ ปิดฉากแบบง่ายดายเลยทุกคนก็คือจบแบบง่ายมาก หรือว่าแบบผมเจอทีมที่อ่อนอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ เราอาจจะเจอศัตรูที่แบบเขาเพิ่งอาจจะเพิ่งเล่นอันนี้หรือเปล่าผมก็ไม่ทราบ โอเคผมก็คลิปก็จะจบลงไปแบบนี้แบบง่ายๆเลยผมก็โอเคผมก็รอบหน้าอาจจะเอาโซโลในเวอร์ชั่นอีกตัวหนึ่งมานะคน นี่โซโลตัวต่อไปผมอาจจะเอาโซโลตัวนี้มานะครับผมก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเราไปดูรีวิวรอบหน้านะว่าผมจะเอาโซโล มาลองเล่นดูนะครับทุกคนว่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับผมโอเคครับผมก็คลิปลงได้จบลงไป เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆให้ทุกคนดูนะครับ โอเคครับผมก็วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ